ทีนี้มาดูเรื่องความเป็นพระ กันซะบ้างว่าความเป็นพระนั้นมันเป็นอย่างไร ความเป็นพระได้บอกข้างต้นแล้วว่าพระนั้นแปลว่า ประเสริฐ มันจะประเสริฐได้อย่างไร ประเสริฐได้ ตรงที่ไม่เป็นทาส ของเรื่องกินเรื่องกามและเรื่องเกียรติ จะต้องมีจิตใจสะอาดสว่างสงบ มีการกระทำทางกายทางวาจา ที่เหมาะสม จนชนะ อารมณ์ทั้งปวง แล้วทั้งเทวดาและมนุษย์ ก็ยอมรับนับถือ ในความเป็นพระ นี่ยังยืนยันว่าทุกคนอาจจะเป็นผู้ที่ทำให้ทั้งเทวดาและมนุษย์ยอมรับนับถือได้ ถ้าเราเป็นพระ ถ้าเราสร้างความเป็นพระ ขึ้นมาแทน สร้างความเป็นมาร ข้อความนั้นมีดังนี้ว่า ความเป็นพระ คือจิตพราก จากกิเลส รู้สังเกตไม่ประมาท ฉลาดเฉลียว สำรวมระวังรักษาใจ ไปท่าเดียว เพื่อหลีกเลี้ยวภัยทั้งสาม ไม่ตามตอม จากเรื่องกินเรื่องกามและเรื่องเกียรติ เห็นเสนียดในร้อนเย็นทั้งเหม็นหอม ไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ออมชอม กิเลสล้อมลวงเท่าไรไม่หลงลม จิตสะอาดใจสว่างมโนสงบ ทั้งครันครบกายวจีที่เหมาะสม ความเป็นพระ จึงชนะ เหนืออารมณ์ โลกนิยม กระยิมใจ จึงไหว้แล นี่ความเป็นพระอยู่ที่นี่ คือพรากจิตจากกิเลส ซึ่งเป็นตัวมารหรือเป็นต้นเหตุของมาร ไม่ให้มี ความผิดพลาดในเรื่องกินเรื่องกามและเรื่องเกียรติ ไม่หลงไหลใน โลกธรรม แม้ว่าโลกนี้จะมีอะไรที่หลอกลวงสักเท่าไร ก็ไม่ไปหลง จิตสะอาดใจสว่างมโนสงบ จำไว้แต่ว่า จิตสะอาดใจสว่างมโนสงบ นั่นคือความเป็นพระ พอเป็นได้อย่างนั้น ก็อยู่เหนือโลกเหนืออารมณ์ เมื่อเหนือโลกโลกนี้ก็ยอมบูชาความเป็นพระ เราสามารถที่จะมี ความเป็นพระ ที่อยู่เหนือโลกและทำให้โลกบูชาได้ ในที่สุดนี้ก็จะแสดง อานิสงส์กันสักหน่อย เพราะคนเขามักจะชอบอานิสงส์ ว่าถ้าเลิกความเป็นมารจะได้สร้างพระได้ ก็เป็นอันว่า ไม่มีศัตรู สามารถทำให้หมดศัตรู ทำศัตรูให้ตายหมด ไม่ต้องไปฆ่าด้วยดาบด้วยปืน แต่มีวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะทำให้ศัตรู ตายไปหมดเอง คือทำศัตรูให้หยุดให้หมดความเป็นศัตรู มองศัตรูเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เหมือนที่ได้กล่าวมาแล้วต้นว่า มารคือของขวัญของพระ เรารับเอามารหรือซาตานมาในลักษณะที่เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า คือเอามาสร้างเอามาทำให้กลายเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์แก่มนุษย์เสีย มนุษย์จะเป็นมนุษย์สมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเอาชนะมารหรือซาตานได้เท่านั้นเอง เราจึงถือโอกาสนี้ ทำให้มารหรือซาตานหมดไปจากโลก พูดอย่างธรรมดาสามัญก็ว่า ทำศัตรูให้หมดไป โดยเห็นว่าศัตรูนี่มันเป็นของดี มันมาสอบไล่เราว่าเราเป็นคนดีหรือยัง ท่านฟังถูกหรือไม่ถูกลองคิดดูเถอะว่า ศัตรูนั่นแหละมันดีมันจะมาสอบไล่เราว่าเราเป็นคนดีแล้วหรือยัง หรือเรายังเลวอยู่ ยังมัวแต่จะโกรธศัตรูอยู่ ศัตรูก็มาสอบไล่อย่างนั้น ศัตรูนั่นแหละ มันช่วยสร้างสวรรค์ให้เรา เมื่อเราอดกลั้นต่อศัตรูได้เราก็เป็นพระเราก็ชนะมารและเราก็ไปสวรรค์ได้ ไม่ต้องไปนรก ถ้าศัตรูมาแย่หน่อยหนึ่งเราก็โกรธเสียแล้วเราก็พลัดตกนรกตูมใหญ่แล้วในทันใดนั่นเอง ว่าศัตรูนั่นแหละมันมาสอนธรรมะอันสูงสุดให้แก่เรา ศัตรูมาสอนว่าอย่าโกรธนะ โกรธนั่นนะคือสกปรกหรือเลว อย่าเก็บสกปรกไว้ในใจนะ จะต้องเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารนานเกินไป ดังนั้นเราถือว่าศัตรู คือผู้ให้ สิ่งที่ถ้าเรารู้จักรับเอาไว้แล้ว เราก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีศัตรูเหลืออยู่ในโลกนี้เลย ดีหรือไม่ดีลองคิดดูว่าถ้าในโลกนี้มันไม่มีศัตรูเลยมันหมดไปแล้ว ศัตรูมาเท่าไรกลายเป็นมิตรหมดศัตรูมาเท่าไรกลายเป็นมิตรหมดมาเป็นผู้สอนมาเป็นผู้ ทำให้ได้ดีหมดแล้วโลกนี้มันจะเป็นอย่างไร นี่ก็หมดศัตรูนี่คืออานิสงส์ มีข้อความดังนี้ว่า อันศัตรูคือผู้จู มาสอบไล่ ให้รู้ได้ว่าเรามี ดีเท่าไหน หรือดีแต่จะโกรธยืนเป็นฟืนไฟ บังคับใจไว้ไม่อยู่สักครู่เดียว อันศัตรูคือผู้สรรสวรรค์ให้ ตรงที่ได้มีจิตคิดเฉลียว ว่าอดกลั้น นั่นแหละนะ เป็นพระเทียว ไม่อด เลี้ยวไปเป็นมาร พล่านนรก อันศัตรูคือผู้สอนสัจธรรม ว่าอาฆาตนั่นคือน้ำสกปรก อย่าเก็บไว้ในใจ ให้ใจฟก จะเวียนวกว่ายสงสารนานนักเอ่ย เหตุฉะนั้น ศัตรูคือผู้ให้ แต่กลายเป็นผู้ร้าย เหตุไรเหวย เพราะผู้รับรับไม่เป็นอย่างเช่นเคย ถ้ารับเป็น พวกเราเอ๋ย หมดศัตรู นี่คืออานิสงส์ว่าศัตรู จะหมดไปจากโลกไม่มีเหลืออยู่ในโลกเพราะว่าเราต้อนรับเป็น ทำศัตรูให้กลายเป็นผู้มา ให้สิ่งที่มีประโยชน์มาบอกทางสวรรค์ให้ มาบอกธรรมะอันสูงสุดให้ว่าอย่ามัวเก็บ ในความโกรธนี้ไว้ในใจเลย นี่เป็นอันว่าได้ทำให้พระยามาร กลายเป็นพระไปจนหมดสิ้น ได้ทำศัตรูให้กลายเป็นมิตรไปจนหมดสิ้น เป็นอันว่าเราได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าพระ กับมารเป็นอย่างดี รู้จักพระเจ้ากับซาตานเป็นอย่างดีรู้จักมิตรกับศัตรูเป็นอย่างดี ร่วมมารคือของขวัญ มาจากพระซาตานคือข้อสอบไล่ของพระเจ้า เราเปลี่ยนมาร ให้เป็นพระได้จริงๆอยู่ที่ทำให้ถูกวิธี คนโง่มัวแต่สร้างมารให้แก่ตัวนี่คนโง่มัวแต่สร้างมารให้แก่ตัวคนโง่มัวแต่สร้างมารให้แก่ตัว ไม่รู้จักเปลี่ยนมารให้เป็นพระเอาเสียเลยมัวแต่ยึดมั่นถือมั่นมันจึงขบกัดเอาอยู่ทุกวันทุกวัน ฉันได้ดีเพราะถูกด่าจากมารมารยิ่งด่าเท่าไรยิ่งได้ดี เพราะมาทำให้รู้ว่าอะไรมันจะดีได้อย่างไร อวิชชามันสร้างมารอย่าไปหวังความรักความอาลัยในอวิชชาเลย แม้สิ่งที่เรียกว่าปัญญาทางธรรมดาสามัญของชาวบ้านเป็นโลกียปัญญานั้นเต็มอยู่ด้วยความโง่ เหมือนกับนางแม่คนนั้นเอาน้ำกรดหยอดคอลูกเพื่อให้กัด สตางค์ที่ติดอยู่ในคอ ทุกวันนี้เรามีมารตั้งสามมารที่อยู่บนศีรษะ เราก็ยังมัวประชดกระทำอยู่นั่นเอง เราจงหันหน้ามาหาพระเจ้ากันเถิด ก็จะได้ทำโลกนี้ให้หมดจากมารหรือหมดจากศัตรู เพราะว่ารู้จักตัวเองและรู้จักความเป็นพระ ที่จะสร้างขึ้นมาได้เองแล้วก็ไม่สร้างมารอีกต่อไป คำบรรยายเรื่องพระกับมารก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอท่านทั้งหลายนำไปพิจารณาดูด้วยตนเองด้วยกันจงทุกคน เข้าใจแล้วประพฤติได้แล้วก็จะหมดมารจะไม่มีมารจะไม่มีมารเหลืออยู่แม้แต่นิดเดียว ตัวเองก็จะกลายเป็นพระ นับว่าการการบรรยายนี้สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เปิดโอกาสให้พระคุณเจ้าท่านได้สวดบทพระธรรม คณะสาธยายส่งเสริมกำลังใจ ในการปฏิบัติ เพื่อเลิกสร้างมารมาสร้างพระกันเสียที ต่อไปในกาลบัดนี้